เช้านี้เรามาอยู่ เที่ยวเชียงใหม่นะครับ อยู่วัดเจดีย์หลวงกันนะครับ พาเที่ยวชมวัดเจดีย์หลวงนะครับ เป็นวัด พระอารามหลวงนะครับ ที่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ สวยงามจริงๆนะ ใครเคยมาเชียงใหม่นะครับ คิดว่าคง ต้องมาเที่ยว นะครับ ที่วัดเจดีย์หลวงแห่งนี้นะครับ มาทีไรก็รู้สึกประทับใจนะครับ สวยงามทุกทีเลยนะครับ ที่วัดเจดีย์หลวงนะครับ สวยงามครับ สวยงาม สวยงามอลังการเลยนะครับ ตอนนี้อยู่วัดเจดีย์หลวงนะครับ เชียงใหม่ บรรยากาศ สดชื่นครับ เช้านี้อากาศเย็นสบายๆ แต่ว่าตอนนี้ รู้สึกจะมีแดดออกมาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่ามีลมพัดครับ ลมพัดเย็นสบาย ถ้ามีโอกาสนะครับ หรือว่ามาเชียงใหม่ก็อย่าลืมมาเที่ยวชมนะครับ ที่วัดเจดีย์หลวงแห่งนี้นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย นักท่องเที่ยวนะครับ ที่เป็นต่างชาติ ที่เชียงใหม่เยอะมากวันนี้ น่าจะเป็นเทศกาลด้วยแหละนะครับ เทศกาล ยี่เป็งหรือว่าลอยกระทงของเชียงใหม่นะครับ ก็เลยทำให้มี นักท่องเที่ยว เข้ามาที่เชียงใหม่เยอะนะครับ แล้วก็ที่ วัดเจดีย์หลวงแห่งนี้ก็ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ นักท่องเที่ยวเดิน เที่ยวชมเยอะเลยนะครับ สวยงามครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่วัดเจดีย์หลวงกันนะครับ เชียงใหม่ครับ อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ชมความงามของวัดเจดีย์หลวงกันนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกัน โอเคไหม ลมพัดเย็นสบายๆครับ หน้าหนาวกำลังจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ที่ภาคเหนือหรือเชียงใหม่นะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ เมื่อเช้าตื่นมานะครับ รู้สึกมันเย็น สบายหนาวแล้วหนาวแล้วนะครับ แต่เราก็ จากนี้เราก็ไปเที่ยวจุดอื่นต่อนะครับ เราค่อย ไปเที่ยวจุดอื่นกันต่อนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวเชียงใหม่กัน วัดเจดีย์หลวงนะครับ พูดถึงเชียงใหม่นะครับ เป็นจังหวัดที่ มีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจนะครับ วัดนะครับที่อยู่ในตัวเมืองก็เป็นวัดที่สวยงามน่าท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ จุดท่องเที่ยวที่สำคัญก็มีเยอะแยะนะครับ เยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดเอ่ย นะครับ เป็นดอยสุเทพนะครับ ดอยอินทนนท์นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นจังหวัดที่น่าสนใจน่าท่องเที่ยวมากนะครับ อันนี้ก็อยู่ในวัดนะครับ วัดเจดีย์หลวงนี่ก็ เป็นวัดพระอารามหลวงนะครับ เป็นวัด ที่สวยงามเก่าแก่ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะเลย นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมเยอะเลยนะครับ มาหลายครั้งนะครับ มาหลายครั้งนะครับ แต่ก็ประทับใจนะครับทุกครั้งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็โอเคเลย เพราะว่ามันเป็นเริ่มต้นหน้าหนาวนะครับ อากาศเลยเย็นสบายๆ มันไม่ค่อยร้อนนะครับ สามารถที่จะเดินเที่ยวชมได้อย่างโอเคเลยล่ะนะครับ นะ มันไม่ร้อนไง มันไม่ร้อนนะครับ ก็ ชอบบรรยากาศแบบนี้ครับ เช้าๆมาตื่นมารู้สึกเย็นสบายเลยอะ รู้สึกหนาวด้วยล่ะเช้านี้นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ เคบีบอกกับเรา โอ้พระอาทิตย์แดด พระอาทิตย์ส่องนะครับ เราอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับ สายๆมานะครับแดดเริ่มจ้าแล้วนะครับแต่ว่า อากาศยังเย็นสบายๆนะครับ ร้อนนิดๆนะครับ นะแต่ว่ามีลมพัดเย็นสบายนะครับ อยู่ที่วัดเจดีย์หลวงนะครับเชียงใหม่ครับ องค์พระพุทธรูปนะครับที่อยู่ด้านบนสวยงามมากเลยครับ สวยเด่นเป็นสง่ามากนะครับองค์พระพุทธรูป ที่อยู่ด้านบนนะครับของพระเจดีย์นะครับ พระเจดีย์ของ เดินเที่ยวชมกันต่อนะครับ เดินเที่ยวชมวัดเจดีย์หลวงนะครับวัดเจดีย์หลวง อันนี้เป็นอะไรนะ โอ้อันนี้สวยงามมากเลยครับ องค์พระพุทธรูปนะครับ จะเข้าไปกราบต้องถอดรองเท้านะครับ จะรู้นะครับว่าอันนี้เป็นอะไร พิพิธภัณฑ์วัดเจดีย์หลวงเป็นหอธรรมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหอธรรมนะครับแล้วก็ พิพิธภัณฑ์ ของวัดเจดีย์หลวงด้วยนะครับ แดดร้อนนะครับเข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อนนะครับ มาชมนะครับอันนี้พระ เจดีย์วัดเจดีย์หลวงครับ ดูแลวสวยงามจริงๆท้องฟ้าแจ่มใสมากนะครับท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ บรรยากาศเย็นสบาย นักท่องเที่ยวนะครับเริ่มทยอยเข้ามาเยอะเลยนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะเลย